สามมิตรคือชื่อกลุ่มการเมืองที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเคลื่อนไหวรองรับการเลือกตั้งเมื่อ สี่ ปีก่อน โดยเป็นที่รู้กันว่าสามมิตรในครั้งนั้นน่าจะหมายถึงสมศักดิ์เทพสุทิน สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ และสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ซึ่งต่อมากลุ่มสามมิตรก็ผนวกเข้ากับพลังประชารัฐ และสามารถพากันเข้าสภามาได้กว่า สามสิบ ชีวิตบรรดาแกนนำของกลุ่มก็ได้ตำแหน่งเสนาบดีเป็นรางวัลตอบแทน ใหญ่บ้างเล็กบ้าง ลดหลั่นกันลงไป และพูดกันทำนองว่ากลุ่มสามมิตรไม่มีแล้ว มีแต่พรรคพลังประชารัฐ กระทั่งใกล้ถึงเลือกตั้งใหม่ ชื่อของสามมิตรกลับถูกพูดถึงอีกครั้ง เพราะสมาชิกบางส่วนย้ายพรรคไปอยู่กับภูมิใจไทย และบางส่วนก็กลับไปอย่างเพื่อไทยโดยที่สองแกนนำหลักสมศักดิ์และสุริยะพยายามสงวนท่าที แต่ทิ้งท้ายว่าจะอยู่ฝั่งรัฐบาลเท่านั้น ก่อนที่แกนนำแถวสองอย่างอนุชานาคาสายกับธนกรวังบุญคงชนะ อำลาพลังประชารัฐไปอยู่กับบิ๊กตู่ที่รวมไทยสร้างชาติ และปิดท้ายด้วยสองแกนนำหลัก สุริยะและสมศักดิ์ สร้างความชัดเจน อำลาพลเอกประวิตร move on จากพลังประชารัฐกลับมาซบรังเก่าเพื่อไทย ราวกับเป็นการปิดตำนานสามมิตรไปในตัว แต่อดีตสมาชิกสามมิตรยังอยู่กระจายตัวกันแทบทุกพรรค แยกกันไปเติบโตตามคำที่สมศักดิ์เคยชี้แจงไว้ จากภาพที่เห็นเมื่อสุริยะกับสมศักดิ์กลับบ้านเดิมซบปีกวังบัวบานในเพื่อไทยก็เหมือนว่าสามมิตรจะปิดตำนานไปแล้ว แต่ความเป็นจริงอาจไม่ใช่ เพราะนักการเมืองประสบการณ์สูงเป็นรัฐมนตรีมาแล้วนับสิบสมัยอย่างสมศักดิ์ น่าอ่านเกมขาดเดาใจผู้มีอำนาจถูกอย่างแน่นอน การกระจายกำลังแยกกันไปเติบโตอย่างที่เคยพูดกันไว้ก่อนหน้านี้ ก็อาจเป็นผลดีต่อภาพรวมของกลุ่มมากกว่าการอยู่ขั้วใดขั้วหนึ่งหรือพรรคใดพรรคหนึ่ง แบบเมื่อเลือกตั้งครั้งที่แล้วอย่างแน่นอน เพราะไม่ว่าฝ่ายไหนเป็นผู้ชนะหรือจัดตั้งรัฐบาลได้ สมาชิกสามมิตรเดิมทั้งในปีกของเพื่อไทยหรือพลังประชารัฐ หรือรวมไทยสร้างชาติ ต่างน่าจะได้รับตำแหน่งเสนาบดีตอบแทนทั้งสิ้น ซึ่งต่างจากการแทงหวยข้างเดียว เพราะหากแพ้ก็จะหมดสิทธิ์รับตำแหน่งใดๆเลย นอกจากการเป็นฝ่ายค้านในสภา ดังนั้นหมากเกมนี้ของสามมิตรแม้จะเสี่ยงไปหน่อย เพราะเชื่อว่าหลายๆคนก็มองออก แต่ก็ยังได้ลุ้นมากกว่า และยิ่งไปกว่านั้น สามมิตรจากหลายพรรคเมื่อนับรายหัวแล้ว โอกาสในการต่อรองไม่ว่าพรรคใดเป็นผู้ชนะย่อมมีโอกาสสูงขึ้นตามตัวเลขด้วยนั่นเอง